นี่คือฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีดื่ม ใช่ดื่มกัปตันเอเวอรี่คง สงสัยว่าเมื่อไหร่พี่จะมาไอตัวก่อนอะเอาระเบิดไปดิเอาระเบิดไปดิฮะเฮ้ยมันเอาระเบิดคืน
Wondering when you'd turn up.
<laughs> เครื่องมาเครื่องกลับไม่โกง อุ้ยตายยากจริงวะ สองนัด สามนัดเป็นไงเล่า
เหมือนที่
เฮ้ยมาลบกันหรือเปล่าวะหรืออะไรเนี่ย ของเพียบเลย
Holy
ให้ตายเหอะฉันเจอชาวอาณานิคมที่หายไป เข้ามาข้างในแล้ว มีอะไร
man, this is impressive.
นี่มันน่าประทับใจมาก อย่างน้อยอะนะ เจอประตูแล้วอ่ะโยกและทีนี้เราก็ไป
Here we
เปิดสิ
Or not.
หรือ ไม่
You want to give me a hand?
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมได้
Yeah.
พร้อมกันนะฮึบ ฮะ
It's empty.
มันว่างเปล่า ก็ใช่นะสิ
Of course it is.
You think Rafe?
นายคิดว่าไงเรฟ
No.
ไม่อะ
Nothing's been touched in here for hundreds of years.
ไม่มีอะไร มาแตะที่นี่มา100 ปีแล้ว ใช่ ก็
Well, search for clues?
หาเบาะแสต่อไป
Yeah,
ใช่ หา
search for clues.
เบาะแสต่อไปครับผม Jugggaduey นะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Uncharted 4 กับ part ที่ 13 โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม เริ่มค้นของฮะว่างเปล่า
Empty.
สำรวจครับ ตรงนี้ก็มีลิ้นชัก
What's this?
นี่อะไรอ่ะ
Old manifest.
ใบประกาศเก่าสมบัติเยอะ มาก
Lots of treasure.
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับผมเป็นรายการแสดงของเรือ Destiny นะฮะที่มุ่งหน้าไปยังเสรีภาพของท่าเรืออ่าวคิงนะครับ ก็จะมีเงินนะฮะ10,000 เหรียญ93 ปอนด์นะครับแล้วก็ เงินอีก 9,000 เหรียญนะฮะ84 ปอนด์ เหรียญทองคำสเปน 14,000 เหรียญนะครับ245 ปอนด์ รูปปั้นทองคำม้าและคนขี่500 ปอนด์ประติมากรรมทองเหลืองรูปช้าง20 ปอนด์ประติมากรรมทองเหลือง รูปช้างอีก23 ปอนด์ หอกเหล็กสเปน 1,000 อัน400 ปอนด์มีดสั้นเหล็กสเปน54 อัน162 ปอนด์ ลูกปืนใหญ่สเปน50 ลูก 1,200 ปอนด์ ม้า12 ตัว 9,000 ปอนด์ไวน์4ลัง 2,400 ปอนด์หูยโคตรเยอะอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าฮะ ขนมาเต็มอะเสบียงเพียบ ตรงนี้มีอะไรโจร
Thief.
โจรอ๋อโอเคมันก็เป็นโจรอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโจรสลัด กัปตันเอเวอรี่
Captain Avery.
จด
You've certainly seen better days.
คุณได้เห็นวัน ที่ดีกว่านี้แน่ ตรงนี้มีซากศพครับ ฮะเสื้อผ้า แฟนซีเครื่องแบบอะไรสักอย่าง
Fancy clothes. Some kind of uniform.
ใช่อันนั้นอะเคลียร์แล้วคุณเป็นยามที่นี่ใช่
You were a guard here, weren't you?
ไหมทำได้ดีมาก
Nice job.
ไปชมเขา รู้จักเขาเหรอ ตรงนี้ เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ ฮะในกล่องมีอะไรเปิด ฮะ วางเปล่าโบเบ
Nothing.
ไม่มีอะไรเลยมันหายไปไหนหมด เดี๋ยวก่อนนาธานทางนี้
Nathan, over here.
มีอะไร เอาคุย
What do you got?
ได้อะไรบ้างอะ เงินลิ เบอร์ตาเลีย
Libertalia money.
Says Avery's sigil.
มีสัญลักษณ์ของเอเวอรี่ติดอยู่
Must have melted down that gold.
เขาต้องทำให้ทองละลายใช้เป็นสกุลเงินของตัวเอง
Minted his own currency.
So based on that,
จากข้อมูลรายการสินค้าทั้งหมด
all the manifests on the shelves, the treasure was here.
สมบัติอยู่ที่นี่
Yeah.
ใช่
Leaves the bigger question, where is it now?
ยังเหลือคำถามที่ใหญ่กว่า ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน โอเค
Okay,
เรารู้ว่ามีการต่อสู้อยู่ข้างนอกนั่น
so we know that there was fighting outside.
And inside?
ใช่และในนี้ด้วย
What do you think, the colonists stole?
อะไร นายคิดว่าพวกอาณานิคมขโมยมันเหรอ ไม่อะ
No.
ฉันคิดว่าพวก
I think they were trying to reclaim what was theirs.
เขาพยายามเรียกคืนสิ่งที่เป็นของเขา
Look.
ดูนั่น นี่เอเวอรี่
There's Avery. Two.
กับทิว
Founders of Libertalia.
ผู้ก่อตั้งลิเบอร์ตาเลีย
All marked with the word thief.
ทั้งหมด มีข้อความเขียนคำว่าโจร
Not murderer, not tyrant.
ไม่ใช่ ฆาตกรไม่ใช่เผด็จการแต่เป็นโจร
Thief. So by the time the colonists busted in here,
ตอนที่พวก อาณานิคมบุกเข้า มาในนี้สมบัติก็หาย ไป
treasure was already gone.
Yeah, because these guys had already taken it for themselves.
ใช่ เพราะคนพวกนั้นมันเอา มาเป็นของตัวเอง
Pirates will be pirates, right?
โจร สลัดก็คือโจรสลัดใช่ไหมใช่โจร
Well, pirates will be pirates.
สลัดก็คือโจรสลัด ฮะ
I know where they moved it.
ฉันรู้ว่าพวกเขาขนมันไปที่ไหน
What?
อะไรนะที่ไหนอะ
Where?
เฮ้ย
It's a map.
มันคือแผนที่ใช่ที่นั่น
Right there? That's our treasury.
นั่นคือคลังของเรา
It's a map of Libertalia.
นี่คือแผนที่ของลิเบอร์ตาเลีย
Yeah, just follow it to the other side of the island.
ใช่งั้นตามมันไปอีกฝั่งของเกาะแล้วดูสิตรงนั้น
Right there.
นิวเดวอน
New Devon.
เดี๋ยวนะ
Avery was from Devon, England.
เอเวอรี่มาจากเดวอน ประเทศอังกฤษแน่ใจว่าใช่
It sure was. Man, those are some seriously large mansions.
พวก นั่นมันคฤหาสน์หลัง ใหญ่
Each of them has its own sigil, too.
แต่ละ คนก็มีสัญลักษณ์ เป็นของตัวเอง เพราะที่นั่นเป็นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่
Because that's where they live.
What do you say we
จะว่าไงถ้าเราจะปีนหอดูดาวนั่น
climb that watchtower, huh? Get our bearings.
เข้าใจทิศทางของเราไหม
New Devon, here we come.
เดวอนคนใหม่มาแล้ว แล้วจะปีนยังไง หาทางก่อนนะครับ
Now,
แล้วตอนนี้เราจะ ขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอ่ะ
how do we get up there?
ไม่รู้ดิ หาก่อน ขึ้นไปยังไงนะ ไม่มีครับ ไม่มีทางขึ้น ตรงนี้เปล่า ผมว่าน่าจะไม่ใช่
I got an idea.
ฉันคิดออก แล้วนายมาช่วยฉันหน่อย
You give me a hand with this?
โอเค ได้สิ อ่ะ ดันนะ โอ เคพร้อมนะ
Okay, ready? Okay, that's step one.
โอเค นั่นคือขั้นแรก และขั้นที่สองก็
Step two, raise the chandelier.
ยกโคมไฟขึ้นเป็นความคิดที่ ดี
Good idea.
เฮ้
Sounds surprised.
ฟังแล้วแปลกใจจัง
Just take the compliment.
รับความชมไว้เถอะนะ ขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อย
All right.
เอาละ ตอนนี้ดูสูง
Now the place is looking classy.
ขึ้นแล้ว ในเวลาปีนครับขึ้นไปกันเถอะ
Let's get up there.
โอเค ไปตรงโซ่นั่น ปล่อยใหญ่ แล้วก็โหนไปตรงโซ่ถึงไหม ถึง โอ้เยี่ยมเลยทอซอน
Oh, nice one.
โทษทีนะ
Excuse me.
แล้วก็ข้ามไปอีกอัน โอ้ โทษทีคอนเดน
Sorry, Condon.
บอนดิสอะไรนะ
Baldridge. What? You're stepping on Baldridge.
นายกำลังเหยียบบอนดิส
Oh,
โอ้ งั้นเหรอ
so I am.
แค่จำผิดคนเอง แค่นี้ แล้วเราก็มาทางนี้ ขึ้นมานี่ แล้วไปไหนต่อ ว้าว วิวสวย อ๋อ นี่ไงทางขึ้น ไปสิครับ เข้ามาข้างใน เอาละขึ้นไปกัน
Up we go.
ฉัน แปลกใจมากที่
Really shocked the stairs are intact.
บันไดยังเหมือนเดิม เฮ้เฮ้เฮ้อย่าใจร้ายกับเราเลย
Hey, hey, hey. Jinx us.
มาทางนี้ ตามมาแซม
Oops.
พูดเร็วเกิน ไป
Spoke too soon. Like I said.
ก็อย่างที่บอกอะ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ฮะ อะไร อ๋อ ไปตรงนั้น
Nathan,
นอทอน เห็น หอคอยนั่นไหม
you seeing this tower? Sure am.
เห็นสิ ตามมาเร็ว โอเค ปล่อยใหญ่ มา ฮึบ แล้วก็ปีนขึ้นไป อึบ อึบ เอา โอเค ตามมา
You Sam?
เฮ้ย แซมว่าไง
Yeah.
แค่
All right, just making sure you haven't plummeted to your death.
ให้แน่ใจนะว่าพี่จะไม่ดิ่งเหวตาย เกือบถึงแล้ว ฮะ เขาคงตื่น เต้นมากอะ
Sure is excited.
แล้วไปทางไหนต่อ ตรงนี้มีไหม เหมือนไม่มีครับ เป็นเมืองแบบว่าสร้างได้สวยมากเลยอะอ๋อ นี่ไงทางขึ้น มา แซม ทางนี้
Need a lift?
ให้ไปส่งไหม
I love a lift.
ฉันชอบลิฟต์
Come on, ready?
มาเร็วพร้อมยังพร้อม
Ready.
โอเค เอาละฉันเจอบางอย่างเฮ้ถอยไป ทีนี้นายหลบโอ้โหมาอย่างนี้เลย ก่อนเบลเลอร์ โอเคปีนได้แล้วครับ ตามแซมไป ตรงนี้ไม่มีสมบัติมีแค่กล่อง ว้าววิวสวยชิบหาย
Whoa.
ว้าว
Quite the crow's nest, huh?
เหมือนรังอีกาเลยว่าไหม
There it is.
อยู่นั่นเองอ่ะ
Just on the other side of the river.
อีก ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ
Now, what do you say we go
เอาละไหนบอกว่าจะไป
rob from the rich, huh?
ปล้นคนรวย อ้าวแซมลงแล้วเหรอ เฮ้มีทาง
Hey, is there a path down there?
ลงไหมเนี่ย มีอยู่มั้งไปเร็ว ไปตามไป แล้วนายคิดว่าอีกนานแค่ไหนที่จะไปถึงนิวเดวอน
Well, a couple hours.
ก็ 2-3 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะเจออะไร
Depends on what or who we bump into along the way.
หรือว่าใครอยู่ระหว่างทางอะนะ ค่อยๆไต่นะ ฮึบ เฮ้ยอะไรอะเชื่อแล้วนาธาน RPG งานเข้าไปเร็ว
You all right?
พี่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเร็วเข้าไปทางหน้าต่างเฮ้ย ดูนั่นหนีเร็ว โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอไอ้พวกนี้ชอบระเบิดไปทั่วเลยอ่ะ
Don't they?
นาธานข้างล่างนี่ฉันกำลังจะไป พี่อยู่ไหนอ่ะฉันอยู่ข้างล่างนี่เร็วเข้า โดดไปดิฮึบเกือบให้ตายเหอะระวัง ว้าวเชี่ย พระเจ้าเกือบไปแล้ว มีบางอย่างบอกฉันว่าพวกมันเริ่มเบื่อเราแล้วจริงเหรออะไรทำให้พี่คิดอย่างนั้นน่ะ ลงมานี่เร็วไม่ต้องรอไปเลย โดดตามอยู่ โอเค ทางนี้เอ้ย มีจุก นาธาน นาธาน ลุกขึ้นไอ้น้องเราต้องไปแล้ว เดี๋ยวนี้ โอ้เชี่ยโอ้พระเจ้า เชี่ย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 แล้วปล่อยใหญ่ โอ้โหตรงเตงไปไปไปรีบปีนรีบปีนโอ้โหมากันเพียบเลยวะ แซม เร็วเข้าบนนี้ปีนเชือกขึ้นมา พวกมันมาแล้วไปไปเร็วเร็ว เฮ้ย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วอยู่ โอ้อะไรกันเนี่ยวิ่ง วิ่งนี่ครับ ไม่ต้องรอไปเลย อย่าหยุดให้ไวอย่าหยุดให้ไว ไปแล้ว โดดเอ้ย ไอ้ดีนะรอดมาได้เร็วๆ โอ้โหหมากวกสอง วิ่งนี่มันบ้าชัดๆวิ่ง ไอ้เปิดประตูไอ้เปิดประตูแล้วเฮ้ยอีกทีเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอเควิ่งต่อไปอย่าหยุด เปิดประตูอีกบานเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวโอเคเอ้ยระเบิดเสีย โอ้รอบนี้เล่นกันแรงว่ะ เฮ้ยจริงโอ้ไม่ เอ้ยอย่าตกนะ นอทอนเอ้ยเย้ไหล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 อ๋อทะลุไม้ เฮ้ยโดดดิเฮ้ย คว้าไว้เออ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ใช่เวลาพักอ๋อฉันรู้สึกแบบนี้ทุกเช้าเลยเตะตูดมันแซมเตะตูดมัน เตะตูด เฮ้ยรีบไปเร็วทางไหนอะ ขึ้นไปเฮ้ยจัดโอ้โหโอ้โห เล่นแรงนะ เอ้ยเอาละเราอีกที ฮึบ โอเค ขึ้นไป อยู่ไหนอะทางไหนอะ ออกหน้าต่าง ไปเร็ว ปีนขึ้นไป โอเค ตรงนั้น ไอ้อะไรเนี่ยไอ้เนดินไอ้โอ้โห ถีบกูอีกโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวดิคุยกันก่อน เฮ้ยเนดินดีใจที่ได้เจอกันอีกโอเคมะม่วง mango นายพูดอะไรอ่ะ โอ้มันเป็นคำที่ปลอดภัยของฉันอ่ะ นายฉลาดอย่างนี้ตลอดแหละ ฉันก็ต้องมีเวลาของฉันบ้างใช่
Yes.
นายกับพี่ของนายได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นนักล่าสมบัติที่มีความสามารถบนเกาะนี้
Island. Shame we're not on the same
น่าเสียดายที่เราไม่ได้ร่วมมือกัน เดี๋ยวก่อน ยังพอมีเวลานะ ให้เชื่อใจเด็กเหรอ
I'm not
ฉันไม่หลงกลหรอก
again.
เฮ้ยแค่มาตกลงกันแซมสุดยอด เอ้ยแซมก็โดนเหรอ อย่ากูยิงนะเอ้ย เล่นพุ่งเข้ามาเลย มีจุกทั้งคู่อ่ะนั่นโอ๊ต โอเคนั่นมัน รุนแรงกว่าที่คิดไว้นิดหน่อย ฉันแค่จะ พาตัวเองออกไป จากที่ผ่านมา นายคิดว่าฉันจะปล่อยให้นายเดินไปง่ายๆงั้นเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่คนฉลาดเขาทำกัน โอ้ไม่เอาน่าเนดีนพูดจริงนะ เรารู้ว่าเธอเป็นคนไม่ดีแต่เรามีกันสองคน
I don't think my men are on their way here right now.
นายไม่คิดว่าคนของ ฉันกำลังจะมาที่นี่เหรอ สิ่งที่ฉันต้องทำคือซื้อเวลา ถ้าฉันไม่ได้จัดการนายด้วยตัวเองแล้วก็ เฮ้ยให้ตายสิ เรามาดวลกัน2 ต่อ 1แซมเปิดก่อนโดนตีน ยังเรามั่งอ๋อโดนส้นเท้า อย่า ฉันเบื่อเกาะนี้ ฉันเบื่อพี่ชายนาย และฉันก็เบื่อนายเต็มทนแล้วอ๋ออย่าเพิ่งเบื่อสิออกไป เอ้ย เธอทำแบบนั้นได้ไงอ่ะเร็วเข้าสินอทอนไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง เราคุยกันก่อนได้ไหมเนี่ย ฉันไม่คิดอย่างนั้น โอ้โหส้นเท้าใครอยากใช้ตีนจังเลยวะล่วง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  เดี๋ยวก่อนไม่ โอ้โหรุนแรงยังไงไม่ อดทนไว้แซมฉันมาแล้ว กำลังไป อดทนไว้ ผู้หญิงคนเดียวเนี่ยฉันเสียคนไปกี่คนแล้วแน่นอนว่าไม่มันเป็นแค่เกมสำหรับนายเหรอ ใกล้ถึงแล้วแซม ไปโดดเนดินเฮ้ย เป็นไง ล่วงจุกอีกรอบ เฮ้ยปืนไปเอาเร็ว โดนอีกแซมโอ้สุดยอดเก่งมากเธอเร็วจังนะ แต่ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ลืมเธอซะเร็วเข้าเราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกมันจะมาเชี่ย ว้าวว้าวว้าวทุกคนใจเย็นก่อนโอเค
Well, this is interesting.
มันน่าสนใจดีนะว่าไหมเนท
Nate?
แซมัว วางปืนลง พวกแกทุกคนเลย ไม่ เลฟหมอนี่กำลังโมโหนะ ไม่ต้องห่วงหรอกเนดินคนพวกนี้ไม่ฆ่าใครแบบเลือดเย็นหรอกมันไม่ใช่สไตล์ของพวกเขานายเต็มใจที่จะเดิมพันชีวิตกับเธอเหรองั้นก็เอาเลย
Shooter.
ยิงเธอเลยแซมถ้าฉันตายนะทั้งคู่ก็ตายด้วยช่องมาสิอย่าเข้ามา นายหมายถึงแบบเนี้ยเหรอแซมวางปืน
I warned you.
ฉันเตือนนายแล้วนะยิงเลย มันจบแล้วอย่าเพิ่งยิงอย่ายิง วางปืนลง วางแล้วโอเค วางแล้ว ไม่ต้องห่วงเนดีน มันไม่ใช่สไตล์ของพวกเขาฉันจะพูดอะไรได้ล่ะฉันไม่คิดว่าเขากะจะยิงจริงๆอ่ะ แซมัว นายไม่เป็นไรนะ ฉันว่านายรู้ว่าวันนี้จะมาถึง เฮ้ย ไม่เอาหน้าเพื่อน นายได้ตัวเราแล้วใจเย็น ไม่เอาหน้านายเป็นนักธุรกิจนะ มาทำข้อตกลงกันโอ้ข้อตกลงโอ้ใช่ฉันอยากได้ยินนายคิดอะไรอยู่ โอ้เธอไปก่อนก็ได้นะแต่ฉันฟังอยู่เอาละแค่ เอาละ นายอยากหาสมบัติของเอเวอรี่ไหม เราจะช่วยนายหามัน
And in exchange, I let you live?
เพื่อแลกกับ ชีวิตของพวกนายงั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ นั่นก็เหมือนแผล
That
เล็กๆ
and a small cut. The gauchos on this guy.
เขาคือ โคบาเพียง
Just enough to get him
พอที่จะทำให้เขาได้รับ อิสรภาพไหม
his freedom, okay? His freedom?
อิสรภาพอะไรนอทอน
Yeah.
ใช่เขามีช่วง
He did hard time, our
เวลาที่ยากลำบากกว่าเรา
time. And the guy who broke him out, Hector Alcazar,
และคนที่ช่วยเขาออกมาคือเฮกเตอร์คาซา แซมติดเงินเขาเยอะมากว้าวนายพูดบ้าอะไร
he owes him a lot of money. The hell are you talking about, Nate?
ของนายเน็ตเฮก เตอร์คาซาตายในเหตุ
Hector Alcazar died in a shootout in Argentina like 6 months ago.
ยิงกันที่อาร์เจนตินา เมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ฉันเป็นคนพาแซมัวออกมา
I'm the one that got Samuel.
ฮะ อะไรนะ
Oh. Wow.
ว้าวเขาบอก อะไรนาย
What did he tell you?
แซมนายแต่งเรื่องของอาคาซาขึ้นมา
Sam, what kind of story did you cook up?
เหรอ
Alcazar? Really?
จริงแล้ว เนี่ยนายโกหกนายโกหกน้อง
You lied? You lied to your baby brother?
ชายของนายเรากำลังเสียเวลานะ
You're wasting time.
รอเดี๋ยว
Just a second. Thing is, Nate,
เรื่องก็คือเน็ต
I never stopped looking
ฉันไม่เคย หยุดหาสมบัติของเอ เวอรี่
for Avery's treasure. I just kept running into these dead ends.
ฉันวิ่งไปเจอแต่ ทางตัน นายรู้อะไร ไหมและ
And then I heard our dear old Samuel Drake,
ฉันได้ยินว่าแซม มัวเด็กที่รักของเราผู้มีอำนาจเหนือเอเวอรี่
an authority on Avery, is alive
ยังมีชีวิตอยู่
and somewhat well. There was no break-in.
ไม่มีการแหกคุก
I bribed the prison warden,
ฉันติด สินบนผู้คุม นักโทษและพี่ชายของนายก็เดินออกจากประตูมา
and your brother, he just walked right out the front gate. He spent the last 2 years tracking down assassin St.
เขาใช้เวลา 2 ปีที่ผ่านมาเพื่อตาม รอยดิสมัส
Dismas Cross. You know what?
และนายรู้อะไรไหม
He did it all with me.
เขา ทำร่วมกับฉัน
No.
ไม่โอ้ใช่ไม่นั่นมันเรื่องเลวไหลที่สุดโอ้แซม
Yeah. No, that's bullshit. Oh.
อยากจะปฏิเสธไหม
Sam, care to refute? Nate.
เน็ต แซม ให้ตายสิไม่
Jesus, no.
ฟองนักสมบัติของเอเวอรี่ต้องเป็นของเรา
Avery's treasure was ours. It was always ours.
มันต้องเป็นของเรา
I left my life for you.
ไม่ ฉันฝากชีวิตไว้กับพี่ <laughs>
Hey,
เฮ้ยฟังนะ เน็ต
look, Nate, if it's any consolation, he duped me too.
ถ้ามันจะช่วยปลอบ ใจเขาก็ หลอกฉันด้วย เขาพา
He pulled a Houdini on me, he brought you
ฮูดีนี่มา หาฉันเขาพานาย
and that old man back into the mix, and I cannot lie, Sam, that really
กับ ไอ้แก่นั่นกลับเข้ากลุ่ม และฉันโกหกไม่ได้เพราะแซมมัน ทำให้ฉันโกรธ
pissed me off. But <clears throat> all behind us now.
แต่นายรู้ไหม ทุกอย่างอยู่หลังเราตอนนี้
You don't deserve it.
นายไม่สมควรได้มัน
You do?
จริงเหรอ ล่าสุดฉัน
Last I checked, we're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't.
ตรวจสอบแล้วเราทั้งหมด ล้วนเป็นหัวขโมยไปขุดในสิ่งที่เราไม่ควรขุด
Rafe,
เลฟ
What?
อะไร
one way or another, end it.
จบเรื่องนี้สักทีไม่งั้น ฉันจะทำเอง
Or I will.
Well, you heard the lady.
นายได้ยินที่คุณผู้หญิงพูดแล้วนี่
Hey, you missed one clue.
เฮ้ถ้านายพลาดแค่เบาะแส เดียวนายก็จูบลา
You can kiss that treasure goodbye.
สมบัตินั้นได้เลย
You said it yourself,
นายพูดเองนี่ว่านาย วิ่งเข้าหาทางตันน่ะ
running into dead ends. Why don't you face it, Rafe?
ทำไมนายไม่เผชิญหน้ากับมันเรฟว่านายต้องการเรา
You need us.
No, you're right.
ใช่นายพูดถูก
You're half right.
นายพูดถูกครึ่งหนึ่ง
I just need Sam.
ฉันแค่ต้องการแซม
Wait, now you're making a mistake.
เดี๋ยวนายกำลังทำพระครั้งใหญ่เล็บอย่าฟังนะไอ้
Don't listen.
นอทอน แล้วก็ สลบหรือเปล่า เรียบร้อยครับพระเอกเราหัวแตกด้วยกระแทกหินเมื่อกี้ โอ้
Oh my God.
พระเจ้า
Nate!
เน็ต
Hey,
เฮ้เน็ต
Nate!
อ้าวนางเอกเรามาครับผมแล้วก็ ฮะ ว้าไปไหนอีกเนี่ย อ๋อย้อนอดีตครับน่าจะเป็นวัยเด็กอีกรอบนึงนานว่าแล้ว อยู่นี่เองอ่ะ
There it is.
ใครอยู่ที่นี่กันนะ
The hell lives here anyway?
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
I have no idea. But this is definitely the address.
แต่ต้องเป็น ที่นี่แน่
Been scoping the place out for the
ตรวจดู เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา เหมือนไม่มีใครอยู่บ้าน
No one's home.
โหบ้านหลังโคตรใหญ่ คิดถึง Resident Evil เลย แล้วเราก็มาถึงจุดนี้
Whoa.
ว้าว
This place is humongous.
ที่นี่ใหญ่โตมโหฬาร เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอะเริ่มจากการหาทางเข้า
Where do we even start?
แล้วเราก็ไปทัวร์ครั้งใหญ่กัน